ผู้จัดทำสื่อ 3D animation นี้ ไม่ได้สนับสนุนแนวทางในการสูบบุหรี่ในสถานที่สาธารณะต่างๆ เพียงแต่ต้องการนำเสนอแนวความคิดในตัวละครของไข่ย้อย เพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อเด็กเยาวชนและบุคคลทั่วไป สวัสดีฮะ ผมชื่อไข่ย้อย วันนี้เป็นวันเปิดภาคเรียนวันแรกของผม รู้สึกตื่นเต้นจัง และนี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่พ่อของผมได้เริ่มสูบบุหรี่เป็นมวนแรกของวันนี้เหมือนกัน แต่เอาน่ามันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ เด็กอย่างเรา Let's go to school ดีกว่า นอกจากพ่อเรา พี่ชายคนนี้ก็สูบบุหรี่ด้วยเหรอ มันจะให้ความรู้สึกยังไงนะ ลองเข้าไปถามดูสักหน่อยดีกว่า พี่ฮะ บุหรี่ของพี่อะฮะ สูบแล้วมันเป็นยังไงเหรอฮะ
อ๋อ บุหรี่เนี่ยเหรอ พี่สูบแล้วก็รู้สึกโล่งสบายยังไงล่ะ แถมเวลาสูบต่อหน้าสาวๆอะนะ ก็ดูเท่มากมายซะด้วยสิ ฮ่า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 
นี่สบายของมึงเหรอวะเนี่ย โห บุหรี่ ใครทำตกไว้เนี่ย ได้การละ เอาไปลองสูบในห้องน้ำที่โรงเรียนมั่งดีกว่า โอ้ย โอ้ โห เนี่ยเหรอบุหรี่ ทำไมเวลาสูบมันแล้ว ไม่เห็นจะโล่งสบายเหมือนที่พี่ชายคนนั้นบอกเลยอะ ไม่เอาละ พอดีกว่า เอ๊ะ ทำไมพ่อกับพี่ชายคนนั้นถึงได้สูบบุหรี่นะ อร่อยสู้น้องแพนเค้กก็ไม่ได้ เอ้ย ขนมเค้ก ลองถามคุณครูดูดีกว่า
ว่าไงไข่ย้อย
คุณครูฮะ ขอถามอะไรหน่อยได้ไหมฮะ
ได้สิ
บุหรี่มันมีประโยชน์ไหมฮะ
ประโยชน์เหรอ จะหาได้จากมันไหมนะ เอาเป็นว่าเวลาที่เราสูบบุหรี่เข้าไปสะสมไว้ในร่างกายของเราเป็นระยะเวลานานๆ ก็อาจจะทำให้เราเป็นมะเร็งที่ปอด และอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะ
โห ถึงขั้นเสียชีวิตเลยเหรอฮะ
ทางที่ดี เราก็ไม่ควรไปสูบมันนะ
ฮะ เข้าใจแล้วฮะ หลังจากที่ผมได้รับทราบถึงผลเสียในการสูบบุหรี่แล้ว ผมก็คงไม่ไปลองสูบอีกแล้วล่ะฮะ ส่วนเหตุผลในการสูบบุหรี่ของคนทั่วๆไปจะเป็นยังไงนั้น สำหรับผม ผมคิดว่ายังมีสิ่งดีๆสิ่งอื่นอีกมากมาย ที่เราสามารถจะนำมันเข้าสู่ตัวเราได้ โดยไม่จำเป็นต้องเป็นบุหรี่เสมอไป เช่นการเล่นฟุตบอลนี่ยังไงล่ะฮะ